ขอตัวอื่นไง
ได้ข้างเดียว
ไม่
ได้ข้างนี้ไป
ขอเธอหยุดเถอะอานนท์
อานนท์ชวาเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยโทษ
สี่เสือสินะ
ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้
ซุปกระดูกมังกร
วิ่งก่อนเลย
พีจี
เอาวิ่งกี่ใบก่อน
สามแล้วตอนนี้อ่ะ
ตาปัดหมื่น
อ๋อ ชี้
สามใบให้ข้าง
ไม่เปลี่ยน
โอ
หน้าปัดเป็นหมื่น
้
หน้าปัด25,000
ชี้ให้ใครนะชี้ให้ใคร
แค่ข้างนี้ ข้างนี้ก่อนเลย
เอาก่อนแล้วก่อน
15 ภาษาเลข20แล้วก็บวก20,000ไปก่อน20แล้วก็เอานี้ก่อน 33บวก20,000
แปด
53
53
ทิ้งเมเปิล ไลท์จบเทิร์น
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เบากว่า
ไม่ตีข้างไว้ด้วยตีข้างแรงด้วย
ข้างนี้12 22
ข้างนั้นเขาปล่อยกันไม่ได้
ผมก็ตายมันเธอหน้าทำอะไรไม่ได้
คือผมอ่ะถ้าพี่ไม่แห่ผมกันอยู่
จวนหนึ่ง
ผมพอไหวอยู่
ต้องแห่สิเรากล้ามแห่แล้วจะเล่นไงล่ะ
ผมไม่อยากให้พี่แห่เลยแล้วผมแห่ไปในบอล
กูต้องเล่นใช่ไหม
เรากล้ามไม่แห่ผมไม่ผมทำอะไร
ทำใจพี่แพ้ไปก่อน
ทำใจอยู่แล้วชีวิต
เลสไทย
เลดเวน
เออ
โอ้โห
เจอซอกก้าที่
ที่นี่นะ
ไม่เถื่อน
เข้าเทิร์นจั่ว
ซอกก้าที่เถื่อนจังวะ
ทิ้งเป็น
ซอกก้าที่รู้จักไปขนาดนี้นี่
ไลท์
บอกไงนี่ล้างแดงอะไรเงี้ยแหละพลังเยอะหน่อยแต่มือน้อย
ดา
แต่ว่าไอ้ล้างฟ้า พลังน้อยแต่ว่ามือเยอะ มือเยอะแบบ
ไม่เจอร่างฟ้าแน่เลย
ไม่ร่างฟ้ามันไม่เยอะว่าน้อยหรอกแต่ มันไม่ได้บวกขนาดเนี้ย
โอเคไม่น่าไป
แต่
10,000ได้
มือมันเยอะไม่ใช่อะไรนะ
ไลท์เช็ค
มันคอบาสคอฟรี
ไอเช็คที่พลัง
แล้วก็ลดคอร์สแรงคอร์สมาแล้ว
ที่มาเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเยอะเยอะกันต่อ มือไปนะ
ตายดีกว่า
มีแรง
พี่พูดอย่างนี้ผมก็ไม่ต่างพี่
ไม่กล้า
ถอยก่อนเลยครับผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
อ้าว เริ่มก่อนเนาะ
ก่อนเลยครับ
เข้ากระโปรง
ฮะ
เข้า ไอตัวเนี้ย
ใช่
ตัวที่ตีตายหรือตัวที่มาประกาศ
เริ่ม หลังจั่ว โซ จั่วสอง
ได้
ออเดอร์หนึ่งใบ แล้วก็คอ
สกิลแวนบัสหนึ่ง
ปล่อยปล่อย
คอดิวลิ่งสกิลของดิวลิ่ง
ครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
จะเอามาเลย
ต่างกันตรงไหนวะ ไม่ต่างกันหรอกใช่ไหม
ขอสอง
ไปดีครับ
ปล่อยเลยครับ
ไม่น่าเอาทั้งคู่
ดอ
อ่ะโซบาประกันตัวหนึ่ง
ไปคุณไม่ออกมาก่อนนะนี่
โจมตีแถวหลัง 20,000
ตีครับ ไปครับ
เฮ้ยไม่เล่นเลยแล้วไม่ต้องตีเลยดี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 
เข้าโซจั่ว
ผมมีความฝัน
แวนการ์ด 13 2ได้
ตอนผมพี่ผมหยุดไว้เอง 25
หนึ่งได้
ผมมีความฝันจบเลยครับ
ไม่ให้หรอกตัวพี่น่ะผมหยุดไว้เอง
18ข้าง
เพราะผมน่ะคือนำสู่ความฝันยังไงล่ะ
สกิลเพนคิลเลอร์โซบาร์รีไทายจั่ว
เอานะ
คอ คราวเดียไปครับ
โทรศัพท์ใคร
ทิ้งหนึ่งบูทสามครับออกที่31
โทรศัพท์หนูเองแป๊บหนึ่ง
ปล่อยเลยครับผมต้องการแดม
เช็คครับ second check ครับ third check ครับวิ่ง
ก็อย่างนี้
ก็ว่าอยู่ของใครดังจัด
ผมจะผ่านไม่ได้แต่ทำอย่างนี้ได้
โซบัสจั่วไอ้โซบัส
ยังไงครับ
ชี้มาหนึ่งก่อน
ไอ้เหี้ยไปหมดแล้วกู
แล้วก็มังกรกระดูกดำ เอาบวกหมื่น
เวลาโทรศัพท์ทีเดียวไปเลย
เรามาต่อไหนวะ กูไม่เห็นจะลงตอนไหนเลยกูจำไม่ได้
หัว 5,000ได้นะ
ปล่อยครับแบนปล่อยเลย นี้
ยิวครับ
อยู่ได้
ช่วยหนึ่ง
ยิวได้ชี้
เช็คครับพี่
เอาตัวเอง
อันนี้ไปครับ15 23 33
33อันนี้33เข้าครับเสร็จ
ไปเลยครับ
เท่าไหร่
15 25ครับ
ไอแวน
เท่าไหร่
23 300
ให้28ครับ
จบเลยครับ
23 48 2ได้เข้า
ของไรเนาะ
2ได้ปล่อยเลย
ครับ
ผมแล้วโอเวอร์มาแล้ว
โอ้
ออแวน
สกิลครับคอโทเค็นหนึ่งใบ
ตัวหนึ่ง ไปขึ้นไปแล้ว
แวนแรงจัด
ฮิลทิกเกอร์พลังแวนการ์ดเกตหนึ่ง
23 ครับ ทิ้งหนึ่งถอดโซหนึ่ง
เกต
23
ปล่อยเลยครับ
28 34 3 36อันนี้ออก
38 38,000
33 26
ที่ 14ครับ
ปล่อยเลยครับต้องการแดมตอนนี้
ไม่กาดที่เอาแวน
เช็คครับเช็คครับฮิวครับ
อยู่ได้ครับ
หลังไม่ให้ตัวนี้ third check ครับฮิวครับฮิวได้
จบเทิร์นนะ
จบแล้ว
ได้
เพอร์โซนาไลท์ตัวหนึ่งใบ
หลังให้ข้างนี้ ลุก ตัวนี้ออกที่ 23ครับบรรยากาศ
ไม่มี ไม่มี
ลูกจับอยู่นี่
เท่ากัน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 
เลย
อ่ะ23
สกิลแวนการ์ดบันโซบันหนึ่งจั่ว
23
3เข้า
ขอ5,000
พอ
5 บาท
ตีแถวหลังได้
แต่ไม่มีทรง
ถอดตัวมันนั่นแหละเพราะมันเข้าโซก่อนแล้วค่อยถอด
ใช่
โซน่าไป
ไม่เทคแวนมันจะดึงเข้าก่อนเมื่อมันตีเสร็จแล้วค่อยใช้เทคอันนี้
อ๋อ
เทคมันเกิดพร้อมกันเอาง่าย
ก็เหมือนใช้ช่องว่างนิดนึง
ประมาณนั้นบ้านหนึ่งประกันสองตัว ไม่เอาดีกว่า
เออหมา
หมายบูท16,000
ค่าคอร์สในการประสานเวท โตหนึ่งออกซอก้าครับ
โจมตีแถวหลัง
ดึงคนนี้ขึ้นมือ
เท่าไหร่
แวนให้หมื่นเพอร์โซนาแถวหน้าแถวหลังเป็น33,000
เอาคนนี้ก่อน เอาบาสหนึ่ง คอกระดูก
ที่พลังแวน
ตัวหนึ่งตัวมันบวกห้า
เข้าโซจั่ว
23
ใช่ไหมไม่
แล้วก็พาสานเวท
แล้วก็เทคหัวแดงทิ้งมือหนึ่งโซบาส แวน60,000บวกได้33,000 3ได้
เป็นจ่ายเป็นคาบาสดีกว่าเพราะว่ามัน คนนี้ก่อนครับ
จีจี
ใครก็ได้
ไม่ได้ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
พี่มังกรกระดูก
ที่ไม่ใช่มังกรกระดูก
ให้เมเปิล ที่สอง ที่สามคริติคอลทิกเกอร์ ให้เมเปิลทางขวา ฮิวแรกให้ซ้าย
คนนี้ต่อ หวัน
อันนี้มีคีอันนี้ไม่มีคี
ผีโอ้ยจะไม่ลงด้วยเหรอโอ้
30,000
โคตรเก่ง แต่ว่าก็ไม่คอหรอก เพราะเดี๋ยวก็คอมังกรกระดูกแล้ว
คีพลัง
แฟนนี้เท่าไหร่
นี่บาย
33
มังกรกระดูกคอบวกหมื่นบวกคีครับ
คีบวกเธอ 30,000 46,000ตีแวน
เริ่มตีครับ เป็นหน้าปัด20,000วิ่งก่อนเลยครับ 23เช็คครับเพื่อนกับคีแวน พลังให้ข้าง พันต่อ
บอสสอง
35 45 55 2ขั้นวิ่งครับ15
โซไม่มี
เต็มไปจมูก
35 บวก13 48 48 2
บวก15,000
18 ปล่อยเลยครับ
28,000
ปล่อยครับ
เอาสนามเดียวครับไม่มีแดมเล่แล้วครับ ครับ
คีออแวนครับ
กลาง
ซอก้าตอนเป็นแมสนี่มันใช้ร่างไหนเป็นร่างหลัก
เท่าไหร่
ร่าง
23
แดงของใช้ ร่างปกติ
เทิร์นจั่วครับ23ไอ้26
เรือโซน่าไลท์ครับ
26 4 3 1 41,000
มันเป็น DLC ที่ไม่ค่อยมีคนชอบอะไร
ไม่กล้า
โอ้ตีเกินอยู่แล้วพี่
เหลือ3 เวฟเองนะ
ไม่กล้า
อยากได้เดมไหม
แล้วก็กักพีจีไหม
ได้เดียวไหม
โอ้จะไม่มี
สอง
ฟ้าหนึ่งกัน
ควาย
เรา
ต้องไปหาไอ้เนี่ยมาใส่ไอ้ตัว15
แค่มันโดนในสินเหรอวะ
ใช่
ไอแมวเกตหนึ่ง
อัศวินดำแบ็คแมน
ห้ามใส่กันห้ามอยู่กับเกสอ่ะ
แต่มันก็กระดูก
ก็เอาจากมือมาแปะไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวอันนี้มาแล้วบิวจีเนียสเนี่ยก็ไปโยกมาเล่นเอา
แค่นี้แหละ13
แต่ว่าผมต้องทำอะไรโง่อยู่แล้วสินะ
เราไม่ต้องเติมเราทำไมต้องซื้อซองสุ่มสกิปไม่เข้าใจ
นี่
วินได้เฟิร์สเช็คเซคันเช็ค10ตี
ไม่เข้า
เป็นเท่าไหร่
13
มีข้ามเธอด้วยเหรอ
ไม่ติดแต่รักอยู่ข้างเทิง
อันนี้เท่าไหร่
15
13ตีตีแวนคิกมีเทค
ก็
พี่กูก็ตาย
และสกิลหมาครับโซ
จบเลย
เราเพิ่งได้มา4-5 กล่อง ได้กระจกมา3ใบมั้งเลยพี่
แอนบวกได้ครับแล้วมันก็กระดูกครับ
บ้านหนึ่ง ตัวหนึ่ง จับ
6ใบ
เริ่มตีครับ
แม่งปล่อย
สาม
ปล่อย
คิโลโอ้โหเกลือ
โอ้กระจก
กระจกที่รัก
พูดอย่างนี้อย่าแพ้เขานะ
วิ่ง
ตายแล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับ
35 45ครับสอง
อีแวน
เท่าไหร่ครับ
2 3
โอเคการ
คุณบอกว่าจะมา
นิว
43
อะไร
อะไรกันการที่คุณมาเจอผมไม่เคย
15 15 15 35 43
บอกว่ามีทางกัน
ต้องรออีกล่าง
8
ได้ต้องรออีกล่างแล้วคุณจะเก่งมาก
อีแวน
เดี๋ยว
15 25 25 38
เราเล่นแล้วเราเป็นร่างนี้นะเราใส่ร่างใหม่
อ๋อจะเอาสองล่าง
เราจะสองร่างเพราะมันนับตัวเองเนี่ยมัน
อ๋อ
เราจะเล่นมือแล้วเราก็เด็กจะเอาตายแล้ว
บาสดีกว่าบาสหนึ่ง
ไม่มีเลยโอเวอร์ไปไหนวะยังใต้กองเลยโอเวอร์ไปไหนวะโอ้ไปต่อไปอีกทีไปข้างหน้าอยู่ไม่ถึงว่ะ อยู่ไม่ถึงจริงว่ะ
ขอละซัด
โอ้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องการแค่
โอ้โหคุณตัดได้ดีมาก
เจอ
สกอร์เท่าไหร่
2-0แล้วครับ
สกิลแวนการ์ดคาร์บาสโซบา
ไม่กันแรงครับปล่อยเลย
กันไม่ได้เขาเรียกการพี่ตี
จะเอาชี้จะเอาอะไรมาเลยผมให้เลย
อะไรก็ได้อะแรงตีเลยสามได้ตีเลยไอ้เหี้ยข้างแรงเยอะเลยอะ
ข้างมันแรงชี้อะไรมันแรง
ได้ใส่ตัวใช่ไหม
23
ใส่ครับใส่
แต่ไม่ขึ้นเลยนะ
ขึ้นแล้วแล้วมันก็ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ตอนแรกขึ้นแล้วแล้วเขาก็ส่งลงไป
แล้วทำไมเราทำตัวอย่างนี้ไม่ดีนะ
ตีแวนไม่เข้าไงเข้าเร็วก็ตีไม่ได้
เรื่อง มันเศร้า
ไม่เป็นไรวิธีชนะซอก้านะเขาเอาแปะไว้มาน้องเลย
แวนประเมินบวกได้ 23 2ได้
คือผมรู้เทคนิคการ
ไม่ ต้องอีกร่างหนึ่งพี่
เช็คนะ
ต้องร่างฟ้าไหวอยู่
คือ ผมรู้แค่ว่าเวลาเล่น
เอา
ออนทิ
อะไรวะ
เจอซอก้าเขาบอกว่ามึงไม่ต้องตีมันกระดูกปล่อยให้มันเล่นไปเดี๋ยวมันจะหาวิธีเอาขึ้นมาเองกู
กเกอร์แถวหน้ามันที่มี
ใช่
28
ก็ปล่อยแม่งไปเลยไม่ต้องตีมันก็ตีทุบลุกก็ทุบแวนเลย
ก็จริงก็จริง เพราะเราต้องเอามังกรกระดูกลง
ต้องลง drop zone แล้วค่อยไปลงใหม่
ใช่
ชี้
เท่าไหร่นะ
เพราะว่ามันบอกว่าพอไล่ออเด
ก็เลยแบบ
28
อร์มันจะเด้งเลย
ได้ผมเลยไม่ตีมังกรกระดูกปล่อยมันเขาตีมาปล่อยเลยให้มันทำ
23 66 29
เราก็ทำอื่นตีแวน
มีติ๊กติ่งให้กูด้วย
ทักแวน
แต่ข้อเสียซอก้าแดงอะมือน้อย
ใช่
เราต้องหวดแวนอย่างเดียวอะไรก็ได้
เราต้องหวดให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ถ้าเอาแบบว่าเห็นผลที่สุดก็เล่นโอเวอร์ลอดเห็นผล
ปล่อย
เราจะลุกหวดลุกหวดลุกหวด
29 ทิกเทค
คุณกระเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับผมได้เช็คออแวนเรา
เฮ้ยกูก็แตก
28ปล่อย5ใบ
แต่โอเวอร์ลอดก็
ตายด้วยอยากแก้มือ
โอเคครับ
ที่มีกองกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ
เรา
ไม่เธอเขา8ใบ อะไรนะ
8ใบเท่า
ผมก็จะบอกใครนะผมเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยยิงเป้า
ไม่นะกูดูของกูหมด
เป็นไงบ้าง
แพ้ เด็กมันไม่ฟูมันไม่อะไรขนาดนั้น
ยังไม่มีอะไรเรียนนอน
เดี๋ยวมันยังของมันยังไม่
พอมีอะไรเล่นบ้าง
อาทิตย์หน้า
สุ่มก่อนให้เรียกแข่งใหม่เรียนน้องแข่งใหม่แล้วก็มานั่งแข่งเล่น
แต่เดี๋ยวพวกเราไม่อยู่พวกเราหายไป2 อาทิตย์
พี่ไปไหนอะ
มึงกี่ใบ
มีไปกรุงเทพ
มือเหลือ
เดี๋ยวพี่ว่าอยู่บ้าน
ไม่ว่างมันไม่มีคนมาส่ง
ของอะไรนะ บ้านทำอะไรไปเรื่อยๆแหละทำเกมปลูกผัก
เดี๋ยวได้ค่อยเจอกัน
เกือบที่เรียน
อาจจะมา
8 23 28
อ๋อเรียนไหน อ๋อมสว
แต่วันนี้วันเสาร์เรียนบ่ายใช่ไหม
8 8 3 3
ได้เดี๋ยวน่าจะมาใหม่ เอาพี่ไม่ตอบได้เหรอ
สอบได้ สอบได้
มีสองก้าแดงกับสองก้าฟ้า
อ๋ออ่านเป็นสองแดง
มือ
ลองสอก้าฟ้าดูมันต่างกันไหม
ง่ายกว่าเยอะเชื่อกู
ง่ายกว่าเยอะ
แต่มันต่างกัน
สอก้าฟ้า
ฟ้าไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่ซอก้าแดงอ่ะมันต้องคำนวณ
ยังไม่ได้แวนตีเลย
คำนวณโตคำนวณมือไม่ได้การนี้นะมือหมดก็คือทำอะไรไม่ได้ละ โตหมดก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไอ้เหี้ย
ร่างแดงอ่ะมันต้องทิ้งมือหนึ่งไป
บอกนะ
โซนหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
ไม่ตายหรอก
ฟ้า
ไม่ได้สองใบ ฮิวพลังฟ้าพลังแวน ฮิวแวน
ไฟนอลฮิว
แต่มีสองที่
เย้
ยอด
น่าจะปล่อยตอนแรกไม่เป็นไรคำนวณผิดไปหน่อย
เปลี่ยน
มือเหลือ
ไม่ได้มาที่ได้อะไรเนี่ย
ฟอร์ไซด์ไปเก็บ
โอ้ไม่เปลี่ยนครับไม่ใช่
เมื่อกี้น่าจะปล่อย
จะบอกว่า
พีจีใส่แหวน
อันเนี้ยพีจีเนี้ยไม่ทิ้งมือ
ใช่กูรู้
แต่มึงทิ้งมือกูมึงทิ้งทำไม
กูลืมว่าแหวนยังไม่ตีชิน
คือเหมือนกันเราก็เตรียมพอกัน
ถือกระจก
เคยชินเกิน
ถือกระจก
พีจีทิ้งมือ